หนึ่งเรื่องเล่า หนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ เออวันนี้ ราคา Bitcoin มันเริ่มเทละนะครับ ก็มีหลายกูรูออกมาเตือน นะครับ ซึ่ง ส่วนตัวผม ผมก็เห็นด้วย นะครับว่า ราคาของ BTC เนี่ย ควรจะเทแล้วล่ะ มันมาแบบ mid cycle ละ จริงๆมันควร mid cycle ต้องนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ละ นะครับ แต่เผอิญมันมีเรื่องของ Spot Bitcoin ETF ของ BlackRock นะครับ ซึ่งตอนนี้ เอ่อ เขาบอกว่าผู้จัดการสินทรัพย์ประมาณ เก้าสิบเก้า ล้านของ BlackRock นะครับ ก็เขาก็กล่าวว่า Bitcoin เนี่ยไม่ได้แตกต่างจากทองคำที่เป็นตัวแทนนับพันพันปี เป็นสินทรัพย์ประเภทที่ปกป้องความมั่งคั่งของคุณ นะครับ ผู้จัดการสินทรัพย์ประมาณ เก้าสิบเก้า ล้านของ BlackRock ก็บอกไปประมาณนั้น ฉะนั้นมีเม็ดเงินจำนวนมากเนี่ย เข้ามาในกองทุนต่างๆนะครับ รวมถึง BTC ซึ่งท่านก็พอรู้อยู่แล้วนะครับว่า Bitcoin เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเป็น Bitcoin นะ หุ้นทองคำนะครับ สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเครื่องมือของมหาอำนาจเนาะ นะครับ ที่ เขาจะใช้ในเรื่องของ การเอาไปทำสงครามนะครับ การเอาไปจัดระเบียบโลกใหม่ การทำเศรษฐกิจ ฉะนั้น ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า เอ่อ ที่ผมโพสต์ในกลุ่มอะไรพวกนี้ ผมบอกขอทานอภัยด้วยนะ ผมดูเหมือนผมไม่เข้าข้างอเมริกานะ นะครับ ใช่ ผมไม่เข้าข้างอเมริกานะครับ แต่ผมเข้าข้างยิว นะ ถึงแม้ว่ามีหลายอย่างที่ ไม่ได้ถูกต้องหรอก นะครับ แต่ ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ ทัศนคติของผม ยังไงมหาอำนาจก็เป็นมหาอำนาจ นะครับ ยังไงเขาก็สามารถที่จะ ที่จะ ทำให้ สถานการณ์ทุกอย่างบนโลกเนี่ย มันไปตาม สิ่งที่เขาจัดเตรียมเอาไว้นะครับ งั้นผมโปรค่อนข้างโปรยิว นะครับ หลายคนก็มองผมว่า เออ ผมไม่ได้โปร ผม ผมไม่ ผมไม่โปรอเมริกา แปลว่าผมไม่ได้โปรยิว นะครับ หลายคนก็คิดว่า ยิวกับอเมริกาคืออันเดียวกัน แต่ผมบอกเลยนะครับว่า ยิวเนี่ย เปรียบเสมือน นายหนี้ นะครับ เหมือนนายธนาคารเหมือนเจ้าหนี้ แล้วอเมริกาเนี่ยเปรียบเสมือน ลูกหนี้ไฮโซ นะครับ ที่มี เครดิตมีอะไรในการกู้เยอะ นะครับ ฉะนั้น yield back up อยู่จริงนะครับ ทั้งอเมริกาทั้งยุโรป แล้วก็ในหลายๆส่วน แต่ผมก็ต้องย้ำว่า การ back up ของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ pro แบบว่าเข้าข้างอเมริกาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยุโรปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแต่ว่าเขาใช้เป็นเครื่องมือในการเดินเกมเดินหมาก นะครับเพื่อจะทำให้ ทางอเมริกาทางยุโรปเนี่ยมันไปในทิศทางที่เขาต้องการนะครับจริงๆคือเขารักษาผลประโยชน์ ให้โลกมันเกิดการ balance ด้วยนะครับ ก็ในหลายๆส่วนนะซึ่ง อธิบายไปก็ มันไม่มีอะไรถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็พูดประมาณนั้น นะครับ ฉะนั้นวันนี้ อ่ามันเป็นสงครามที่จะก่อไประระดับสงครามแบบอาร์มาเกดอน คำว่าอาร์มาเกดอนเนี่ย ถ้าเกิดใครได้ศึกษาพระคัมภีร์พระธรรมวิวรณ์ นะครับก็จะมี อ่าในพื้นที่ตรงนี้อยู่นะครับมันจะเป็นพื้นที่ราบ นะครับ ที่ติด นะครับใน ตัวแผนที่เนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ราบนะครับ ก็จะติดระหว่าง เอเชียแล้วก็แอฟริกานะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ เขาบอกว่า ในอนาคตเนี่ย ประชาชาติเนี่ยจะมารบกับยิวนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกฝั่งของยุโรปอเมริกาแล้วก็ทั่วโลกเลย รบกับยิวประเทศเดียว นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับในพระคัมภีร์วิวรณ์มีบอกเอาไว้นะครับว่าไอ้พื้นที่ตรงนี้แหละนะครับที่จะเป็น ชนวนของสงคราม นะครับ แต่ เมื่อถึงเวลานั้นน่ะ เราก็ว่ากันไปอีกทีนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เนาะเพราะว่าผม ก็อย่างที่ผมบอกแหละนะว่าไอ้พื้นที่ตรงเนี้ย คือมันจะมีอีกหลายศึกเลยแหละนะครับ และศึกเนี้ยจะเป็นระดับสงครามอาร์มาเกดอนตามในวิวรณ์หรือไม่ ผมบอกว่าผมบอกเลยนะครับว่ายังไม่ถึงเวลานะครับเพราะตอนนี้ มันยังมีขั้วอำนาจชัดเจนนะครับคือทั้ง อังกฤษแล้วก็อเมริกาแล้วก็ทางยุโรปเนาะก็จะอยู่ฝั่งยิวอยู่แต่สงครามอาร์มาเกดอนในวิวรณ์อ่ะสุดท้ายนะครับคือทั้งอเมริกาทั้งยุโรปเนี่ย รัสเซียด้วยจะมารบกับยิวหมดเลยนะครับทั่วโลก นะครับก็เป็นพื้นที่ตรงนี้ นะครับ ดังนั้นอันนี้เป็นสงครามระดับอาร์มาเกดอน อันนี้ตามข่าว ในการตีความเนี่ยนะครับก็คือ การที่ อเมริกา กับอังกฤษเนี่ย นะครับพยายามโจมตี นะครับ อ่า ฝั่งที่ไม่ใช่เป็นพันธมิตรของเขาเนี่ย เพื่อจะทำให้มีการยั่วยุ เขาเรียกว่ายั่วยุอิหร่าน เพราะอิหร่านเนี่ยเป็นศัตรูไม้เดือเบื่อไม้เมากับอเมริกา มาพอสมควรละ มานานมากแล้วนะครับ ฉะนั้นสงครามนี้จะเกิดขึ้นแน่นะครับ แล้วเหตุนะครับ มันก็จะมีตัวแปรตัวหนึ่งนะครับ คือ กลุ่มฮูติ นะครับ ก็จะโจมตีอิสราเอลนะครับ ตอนนี้โจมตีทั้งอิสราเอลเรือบรรทุกสินค้า ในทะเลแดงนะครับ แล้วก็กดดันให้อิสราเอลหยุดยิงในฉนวนกาซาด้วย นะครับ เพื่อจะ ช่วยเหลือปาเลสไตน์นะครับ ที่ ถูกยิวสังหารเนี่ยกว่าประมาณ สองหมื่น คน หลายคนก็ไร้ที่อยู่อาศัยแล้วด้วยนะครับ หลายคนก็ ก็ นั่นแหละครับ โดนยิวถล่ม นะครับ แต่เราไม่รู้หรอกว่าสงครามข้างในมันเป็นยังไง นะครับ การที่ยิวทำอย่างนั้น เขาอาจจะทำอย่างนั้นก็ได้ นะครับ แต่ เขาก็บอกแล้วนะครับว่าเขาต้องการกวาดกลุ่มฮามาสให้ได้ ซึ่งกลุ่มฮามาสเขาก็หลบในที่หลุมหลบภัยแหละ มันเจาะเข้าไปยากนะครับ แล้ว ถ้าเกิด เผลอๆเนี่ยนะครับ คือหมายความว่าการต่อสู้เนี่ย เขาก็ต้องใช้ยุทธวิธีแบบ อ่า กองโจรอยู่แล้ว นะครับ ถ้าเกิดยิวประมาทสักนิดเดียวเนี่ย ถึงแก่ชีวิตเลยนะครับ ดังนั้นเราไม่สามารถประเมินได้อย่างนั้นนะครับ ว่าอะไรเป็น สิทธิมนุษยธรรมนะครับ มันคือสงคราม นะครับ ฉะนั้นสงครามนี้ มันก็ต้องอยู่ที่ผลประโยชน์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะครับ ที่จะเกิดขึ้น นะครับ ฉะนั้นช่วงนี้กลุ่ม ฮูตินะครับ เขาเขาพยายามที่จะ ช่วยเหลือกลุ่มปาเลสไตน์นะครับ อย่างเต็มที่เลย ซึ่งตอนนี้ อเมริกากับอังกฤษเนี่ยนะครับ ก็พยายามที่จะต่อสู้กับกลุ่มฮูตินี่แหละ นะครับ แต่กลุ่มฮูติเนี่ยก็คง ไม่ได้ยอมขนาดนั้น แกมีความได้เปรียบนะครับ ในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ ขีปนาวุธนะครับ และอาวุธพวกระเบิด อาวุธชีวภาพ อาวุธอะไรก็ตาม นะครับ ที่ฮูติใช้เนี่ย ก็ได้หยิบยืมมาจากอิหร่าน นะครับ ก็สมควรแหละนะครับ ว่าอิหร่านเนี่ยก็เป็นประเทศที่อเมริกาแบนสวิช นะครับ มันเป็นใบเหมือใบเมากันตลอด มันเป็น ประเทศที่มันพูดไม่รู้เรื่อง นะครับ จะทำ จะทำอะไรหลายอย่างเนี่ยนะครับ มันก็เป็นปัญหาอยู่มานานแล้ว นะครับ เราก็เป็น เป็นกลุ่มใหญ่แหละนะครับ ที่จะต้องปะทะกัน ก็สงครามเนี่ยนะครับก็ต่อเนื่องจากหลัง จากนายวันวันเนาะมันก็ไม่ได้จบสิ้นอะไรนะครับ แล้วก็ฮูติก็มีขีปนาวุธนะ นะครับ ก็ ในช่วงในตอนนี้คือสหรัฐกับอังกฤษเนี่ยเสียเปรียบเนาะ นะครับเพราะว่าเออไม่มีพวกกองทัพอะไรพวกนี้นะครับในพื้นที่ นะครับที่จะ ที่จะได้เปรียบเชิงกลยุทธ์เนาะนะครับเพราะว่า อ่าอเมริกาไม่สามารถที่จะส่ง นะครับกองกำลังเนี่ยเข้าไปในเยเมนได้นะครับหรือตะวันออกกลาง รวมถึงกองทัพของอเมริกาก็ถูกอิรักและก็ซีเรียนะครับโจมตีอย่างหนัก จนอยู่ไม่ได้ด้วย นะครับแล้วก็อเมริกาก็ไม่ได้เจรจานะครับในเรื่องนี้เพื่อที่จะหยุดสงครามตรงนี้ นะครับคือเราเห็นแล้วว่า ยังไงสงครามมันก็เกิด นะครับ เกิดแน่นอนนะครับเพื่อ ให้ยิวเนี่ยสามารถ ประฉะดากับอิหร่านได้ นะครับ เผอิญพื้นที่ตรงนี้นะครับมันอยู่ในพื้นที่ของทางซาอุดิอาระเบีย นะครับ ในเยเมนนะครับ แล้วก็ในอียิปต์นะครับซูดานนะครับตรงนี้ก็เป็นทะเลแดงเนาะ นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนสำคัญมากๆในเรื่องของ การขนส่ง เขาเรียกว่าพลังงานน้ำมัน น้ำมันหลังจากนี้จะแพงขึ้นแน่นอน นะครับ แล้วอันเนี้ยจะเป็นผลต่อเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ เฟดด้วย นะครับ แน่นอนนะครับ ซึ่ง เราได้เคยพูดไว้นะครับเมื่อประมาณปีที่แล้วช่วงประมาณเดือนกันยาที่สงครามในการเกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ย สงครามตรงนี้จะเกิดขึ้นแน่นะครับแล้วยิวเนี่ยจะได้พื้นที่อย่างเช่นจอร์แดน ไปด้วย นะครับและก็ ฝั่งของทะเลแดง นะครับในหลายๆพื้นที่ นะครับเพื่อจะจับมือกับซาอุ แล้วก็จะได้เรื่องของพลังงานน้ำมันนะครับออกทะเลเมดิเตอร์เรเนียน นะครับคือตั้งใจไว้แล้วว่า เฮ้ย เขาเนี่ยจะต้องมีการขยายดินแดนแน่นอน นะครับแต่พอยต์หลักเนี่ยผมก็ยังมองอยู่นะครับนั่นก็คือที่เยรูซาเล็ม นะครับเป็นพื้นที่ของปาเลสไตน์อยู่ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ ยิวต้องการครอบครองมากที่สุดนะครับเพราะเป็นพื้นที่ทางศาสนา เขาต้องยึดให้ได้ นะครับรวมถึงผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ Dome of the Rock นะ นะครับหลายคนก็ว่าผมว่าไปเรื่อยนะครับฝั่งที่โปรอิสลาม แต่เขาจะเอาจริงเขาก็เอาได้นะ นะครับ เขาก็จะสร้างวิหารใหม่นะครับที่เป็นวิหารของฝั่งของ ของยิวหรืออิสราเอล นะครับเป็นพระวิหารหลังที่สาม ตรงนี้จะเกิดขึ้นแน่นอน นะครับ และเมื่อเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ เราจะเข้าสู่ใน ใน ในปัญหาหลายๆอย่างที่จะตามมาแน่นะครับ การลบพุ่งกับอิสลามทั่วโลกนะครับรวมถึงยิวหรืออิสราเอลจะกลายเป็นมหาอำนาจนะครับ ฉะนั้น พื้นที่เนี่ยมันมันก็จะตอนนี้หลักๆนะครับคือเขาอยากได้ตรงฉนวนกาซาเนาะ นะครับที่จะติด ตรงนั้นนะครับเพราะว่ามันจะเป็นที่ที่ เขาจะขยายเรื่องของท่าเรือ น้ำลึก นะครับ เนาะแล้วก็ที่ทางติดทางจอร์แดนนะครับแม่น้ำจอร์แดนเพื่อจะเชื่อมกับซาอุ นะครับอาจจะมีพื้นที่อีกหลายอย่างเพื่อจะลำเลียงน้ำมันคืออยากจะได้ทั้งน้ำมัน เราก็ท่าท่าเรือน้ำลึกนะครับเพื่อจะสามารถที่จะ มีทรัพยากรน้ำมันเนี่ย ในการคุมน้ำมันหรือ พลังงานเนี่ยทั่วโลกเลยนะครับคือเขาต้องการคุมตรงนี้ และผมเชื่อว่าอีกหน่อยเนี่ย อันนี้เป็น ความคิดเห็นผมนะ นะครับ ในพื้นที่ตรงอิสราเอลเนี่ยจะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจใหญ่ในการคุมเศรษฐกิจใหญ่ นะครับเพราะว่า มันก็มี เรื่องมาเหมือนกันนะครับคือเคยมีทฤษฎีคือเหมือนกันว่า ไอ ธนาคารกลางอะนะครับหรือเฟดเนี่ยหน่วยงานเนี้ยที่ ที่ดูแลนะครับเรื่องของการเงินหรือควบคุมกฎระเบียบเรื่องของเศรษฐกิจโลกเนี่ย เขาจะอยู่กับประเทศที่ เป็นมหาอำนาจทางการเงิน นะครับ ตอนแรกเนี่ยในช่วงก่อนโควิดใครๆก็คิดว่าเป็นจีนเนาะ นะครับที่ที่จะเป็นที่ตั้งใหม่โอจีน เบียดกับอเมริกาแล้วนะครับแต่ ฝั่งใครฝั่งมัน นะครับ อีกหน่อยเนี่ยมหาอำนาจอาจจะไม่ใช่ ที่อเมริกาได้นะครับธนาคารกลางของโลกที่ควบคุมระบบเศรษฐกิจ จะมาอยู่ในอยู่ในในอยู่ใน ในประเทศของอิสราเอล นะครับไม่เป็นรัฐอีกต่อไปอิสราเอลจะเป็นประเทศแน่ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์กลางอะไรหลายอย่างนะครับรวมถึงคริปโตด้วยนะครับเพราะว่าคริปโตเนี่ยถ้าเกิดอยู่ทางอิสราเอลมันก็จะคุมง่าย มันเข้าไปคุมซาอุ เราก็ถ่ายเทอำนาจไปทางอินเดีย นะครับแล้วก็พวก อ่า ดูไบ นะครับ อะไรอย่างนี้ นะครับ เนาะเราก็ไม่มีใครที่ กล้าเข้าจะมาโจมตีอิสราเอลอีกต่อไป นะครับ อีกนานเลย นะครับ เพราะว่าศูนย์กลางเศรษฐกิจอยู่ตรงนั้น ใครที่ ที่เข้าไปโจมตีเนี่ย ก็จะเหมือนเป็นข้อหาเหมือนผู้ก่อการร้าย นะครับ ต้องการป่วนเศรษฐกิจโลก นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คล้ายๆกับ ปัจจุบันเนาะ เราก็ไม่ค่อยชอบไบเดนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาโจมตีเศรษฐกิจโลก ป่วนเศรษฐกิจโลกพอสมควรนะครับ กระหายเราก็พา คนอเมริกันเข้าสงครามนะครับ ประเทศอเมริกันเข้าสงครามอย่างเต็มที่ นะ ฉะนั้น ทฤษฎีนี้เกิดแล้วนะครับ ตอนแรกอ่ะคนก็คิดไว้นะครับว่า เออยิวต้องการพื้นที่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็พื้นที่ตรง อ่า บางส่วนของจอร์แดนเนี่ยก็เป็นหัวเรี่ยวหัวต่อ นะครับ คือมีแผนว่าอิสราเอลต้องการทำอย่างนี้แน่นอน แต่ก็ไม่คิดว่าตัวแปรเนี่ยมันจะมาเกิดแบบนี้นะครับ โดยใช้สหรัฐอเมริกาอังกฤษเป็นตัวยุยุ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็เห็นแล้วว่าสงครามเนี่ยก็จะระดับอาร์มาเกดอน แต่ไม่ได้อาร์มาเกดอนระดับแบบ อ่าสงครามโลกขนาดนั้นนะครับ แต่เป็นสงครามระดับภูมิภาคแหละ ที่อิสราเอลจะเปิดศึกกับอิหร่านเนี่ยแบบเต็มรูปแบบเลย นะครับ และตอนนี้คนหลายหลายท่านในกลุ่มเขาก็กลัวกันนะ ว่าสงครามเนี้ยมัน จะคาบเกี่ยวไป ใน ฝั่งของเอเชียด้วย นะครับ ก็น่าจะเป็นพวกเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ญี่ปุ่นทางนั้น นะครับ บ้านเราก็จะเป็นพม่า นะครับ แต่ส่วนตัวผมผมว่ายังไม่ถึง นะครับ ยังไม่ถึงเวลา นะครับ คงต้อง อ่า ฮาวิ่งครั้งหน้า นะครับ อ่าหลังฮาวิ่งหลังฮาวิ่งครั้งเนี้ยพอเป็นไปได้ นะครับ ก็ หลังฮาวิ่งครั้งเนี้ยน่าจะ น่าจะเป็นตัวจุดชนวนเหมือนกัน นะครับ สงครามในเอเชียฉะนั้น ครั้งเนี้ย ผมก็อยากบอกนะครับ ถ้าเกิดใครที่ ได้ฟังตามทฤษฎีของผมเนี่ย คุณคุณจำเป็นมากเลยนะนะครับ ในรอบนี้คือคุณทำยังไงก็ได้ที่คุณต้องเก็บคริปโตให้เยอะที่สุด นะครับ เพราะว่าหลังจาก ปีอ่าหลังจากปี สองพันยี่สิบสี่ เข้าปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นช่วงบูรัน นะครับ และหลังจากนั้นน่ะน่าจะหนักพอสมควร นะครับ พอคริปโตเนี่ย ก็ไปตั้งอยู่ทางฮ่องกง ศูนย์กลางทางการเงินอันที่สองก็จะไปอยู่ฮ่องกงนะครับ ก่อนที่ จะเข้าสู่ศูนย์กลางการเงิน อีกเฟสหนึ่งคือในอิสราเอลนะครับ เพราะว่ารอบนี้ยังไม่ใช่อิสราเอลหรอกนะครับ เป็นทางฮ่องกงก่อนนะครับ ตรงนี้แหละนะครับ จะเป็นชนวนสงครามหมดเลย นะครับ ในอนาคต ซึ่งผมว่ายังไม่ใกล้ นะครับ ไอ้สงครามเนี่ยมันจะเกิด เพราะเนี่ยแหละนะครับ คือจีนน่ะ นะครับ พยายามที่จะทำฮ่องกงให้เป็นคริปโตฮับ นะครับ เพราะธรรมดาเนี่ย อำนาจทางฝั่งของคริปโตเคอเรนซีมันจะอยู่ทางฝั่งของอเมริกาอยู่แล้วนะครับ คุณก็เห็นนี่นะครับ ว่าตอนนี้ เหรียญไหนโตบ้าง ที่ผ่านมาในสามเดือนที่โตมากเป็นพิเศษคือโซโลนา หรือโซนะครับ ฉะนั้นมันเป็นผลประโยชน์มหาศาล เพราะว่าผมเชื่อว่าหลังจาก หลังจากนี้นะครับ จนปลายเดือนมกราคมเนี่ย มันจะมีอีเวนต์ใหญ่ๆ เช่น การประชุมงบประมาณในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม มีเรื่องของ Stablecoin ยู เอส ดี พี จะเข้ามานะครับ แล้วมีเรื่องของ อ่ากระดานของ Jupiter เนี่ยนะครับ กระดาน Jupiter ของ Solana เนี่ย จะมิ้นเหรียญออกมานะครับ เป็นเหรียญจุ๊บ นะครับ และอาจจะมีเหรียญมีมหลายๆตัวของ Solana เนี่ยกำลังที่จะเฟื่องฟูเลย นะครับ ดังนั้นเชนของ Solana ในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย ผมเชื่อเลยนะ ถ้า Solana ไม่สามารถที่จะไปได้ตามที่ผมบอกคือ สี่ร้อย ดอล ผมมาวาง target ไว้ สี่ร้อย ดอล นะครับ ซึ่ง ต้องดูเหมือนกันว่า Solana จะแซง Ethereum ได้หรือเปล่า นะครับ เพราะ ผมดูข่าวเนี่ย มันก็แง้มแง้เหมือนกันนะ ว่า Solana เนี่ยตั้งใจที่จะ พยายามที่จะเป็น killer Ethereum จะเป็นตัวที่สองได้หรือไม่ ตัวแรกเป็น เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ที่สามารถฆ่า Ethereum ได้แต่ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเจ็ด อ่ะ Ethereum เพิ่งมี ไอ ซี โอ นะครับ การระดมทุน นะครับ กลยุทธ์แบบนี้ถึงทำให้ Ethereum อ่ะขึ้นมาสู้ เอ็กซ์ อาร์ พี ได้ นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ทำเหมือนกันถึงได้โดนปีในปี สองพันยี่สิบ นะครับ เรื่องของการฟ้องอ่ะ เพื่อ เอ็กซ์ อาร์ พี หรือ Ripple เนี่ยจะไม่สามารถที่จะแซง Ethereum ได้ แต่ณตอนนี้นะครับ คือว่า มันสามารถที่จะแซง Ethereum ได้คือ Sol เนี่ยแหละ นะครับ ส่วนตัวผมผมยังมองอยู่นะครับ ว่า Sol ถึงแม้ว่าไม่ใช่เหรียญที่ ดีนะ ที่สุดนะครับ มีการมิ้นเหรียญมีอะไรพวกนี้ แต่ผมก็ยังมองว่า Sol เนี่ยสามารถแซง Ethereum ได้ ถ้าเกิดแซงอ่ะราคาจะเท่าไหร่ นะครับ ผมว่าน่าจะประมาณ สองสาม พันดอลนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ถ้าแซงได้นะ แต่ตอนนี้ ตกอันดับไปแล้วนะครับ ก็คือไม่สามารถที่จะแซง บี เอ็น บี ได้ นะครับ แล้วก็พยายามที่จะกัน เอ็กซ์ อาร์ พี แบบเต็มที่เลย นะครับ คุณแกรี่เกนเซอร์ นะครับ ก็พยายามที่จะโจมตี เอ็กซ์ อาร์ พี ให้ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยเสียค่าปรับของเขาเยอะที่สุด นะครับ พยายามเบรก เอ็กซ์ อาร์ พี ทุกอย่างมีการเปรียบเทียบมีการอะไรอย่างเงี้ย เพื่อไม่ให้ เอ็กซ์ อาร์ พี ขึ้นมานำฝั่งของโซโลนาได้อีกนะครับ แต่ก็ต้องดูด้วยกันนะครับว่า โซจะปั่นไปได้เท่าไหร่ นะครับ จะแซงอันดับสองได้ไหม นะครับ อันดับสามก็คือขึ้นคอแล้วนะ ยู เอส ดี ที จะแซงได้หรือเปล่า ส่วนตัวผมผมว่าแซงได้ นะครับ แล้วมันก็จะมีเหรียญ ยู เอส ดี พี อีกนะครับ ต้องกินขาดกับ ยู เอส ดี ที แน่นะครับ คือเขาต้องพยายามที่จะปลด เอ็กซ์ อาร์ พี ออก นะครับ หรือกด เอ็กซ์ อาร์ พี ไว้เพื่อจะทำให้ในอเมริกาเนี่ย สามารถที่จะรับ ยู เอส ดี พี ได้ แบบเต็มสตรีมนะครับ ทั่วทั้งประเทศ นะครับ ทั่วทั้งทวีปอเมริกาเหนือ นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนระบบของเขาเป็น ยู เอส ดี พี แทนที่จะใช้ ยู เอส ดี ที เป็นที่พึ่ง นะครับ เราก็เห็นตรงนี้ละนะครับว่า มันก็จะเกิดแน่นะครับ ฉะนั้นเหรียญโซ นะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ฉะนั้นการที่เหรียญโซหรือโซโลนาเนี่ย มันจะสามารถแซง ethereum ได้เนี่ย มันต้องใช้กระแสอะไรนะครับ ในโจทย์ต่อไปเนี่ย ผมก็คิดว่า มันต้องใช้ เอ ไอ แหละ ในการที่จะแซง ethereum นะครับ เพราะไม่งั้นน่ะ ลุงไบเดนน่ะ แกไม่ไปขัดขวางกระแส เอ ไอ หรอกนะครับ พยายามให้หน่วยงานองค์กรของสหรัฐอเมริกาที่เกี่ยวข้องเบรก เอ ไอ นะครับ บอก เอ ไอ เป็นภัยแห่งชาติ นะครับ ฉะนั้น จากข้อมูลที่ผมมีอยู่ตอนนี้ เอ ไอ จะเป็นสิ่งเดียวที่สามารถให้โซโลหรือโซโลนา แซง ethereum ได้ นะครับ ตอนนี้ คือ ผมบอกหลายคนนะนะ คือคุณต้องรีบเก็บโซหรือโซโลนาแล้วล่ะนะครับ มันเป็น อีกขุมกำลังหนึ่งนะครับ ที่มันจะเติบโตเป็นพิเศษ เหรียญอื่น ไม่ต้องไปโฟกัสมันมาก นะครับ LUNA ผมบอกประมาณนั้นไม่ต้องไปโฟกัสมาก แต่ให้เก็บไว้ นะ แล้วก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่วานจะมาเก็บด้วย วานตั้งใจจะ จะให้เหรียญใดเหรียญหรือเครือข่ายใดเครือข่ายหนึ่งโต ก็จะเป็นตัวนั้นที่ผมบอกนั่นแหละนะครับ ก็ข้อมูลเนี่ย ผมก็ยังเน้นแบบเดิมคือเรื่องของโซนะครับ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าตอนนี้ มันก็ทบแล้วนะ Bitcoin Season มาแล้วนะครับ ก่อน Bitcoin Spot ETF ขึ้นไปแบบไม่ เราไม่ทันตั้งตัว ตกลงมาอีกวันเป็น Ethereum Season นะครับ ก็พาเหรียญหลายเหรียญขึ้นไป แต่ว่า พาขึ้นไปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ นะครับ รู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดไม่มีแรงนะครับ แล้วต่อมา มันก็จะกลายเป็น Solana Season เงินเม็ดเงินจะเข้าไปในเหรียญกลุ่มของ Solana ก็เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยไม่เป็นปัญหานะครับ ฟังเอาไว้ เป็นวิทยาทานแล้วกัน ถ้าเกิดผิด ก็ฟังไว้เป็นวิทยาทานนะครับ แต่ผมว่า น่าจะมีส่วนเขาเนี่ยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมขออิสราเอล จงเจริญนะครับ มีชัยชนะ เหนือ ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ อะไรที่ตั้งใจไว้ขอให้ทำได้ นะครับ อวยพรอิสราเอล ประมาณนี้นะครับ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ คือลิงก์กลุ่ม โซ นะครับ หรือโซโลนา แล้วก็ลิงก์ Mission New Moon VIP นะครับ ท่านใดสนใจในการสมัครกระบาล Bitget ผมก็แนะนำนะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ หนึ่งเรื่องเล่า หนึ่งความมั่งคั่ง ก็จะ พบกับ ความมั่งคั่งของคุณในอนาคตนะครับ ก็ฝากเหรียญทั้ง LUNA ทั้ง Solana ทั้ง Bitcoin ไว้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้